มาพี่น้องกินข้าวเช้าโอ้ยฮ้อนแฮงเลยนึ่งข้าวก็แล้วพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูตำส้มตำพี่น้อง ทอดปลาทูพี่น้องทอดหมูป่าพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆผักครับ นี่แหละผักกาดขาวกับหัวขิงพี่น้อง หิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง หมูหมักเองพี่น้อง ยังแซ่บอยู่ข้างหลังต้มพี่น้องกำลังต้มไว้ถ้าเฮ็ด หมูกรอบพี่น้องเป็นหนังหมูป่า พี่น้องเนาะเห็นบ่ งาม ไปซื้อของมาแต่ร้อยเอ็ดพี่น้องกลับมาขนของลงกัน มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย เข้า แซ่บๆพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามพี่น้องเอาพี่น้องแค่นี้ละ